ลักษณะของผู้มีสติและสัมปชัญญะ ในเรื่องนี้พระผู้มีพระภาคตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพึงเป็นผู้มีสติและสัมปชัญญะอยู่เถิด นี้เป็นคำสั่งสอนของเราสำหรับเธอทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้มีสติเป็นอย่างไร ภิกษุในกรณีนี้ ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย ย่อมพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย ย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้มีสติเป็นอย่างนี้แหละ ถ้าใครพิจารณาดีๆจะพบว่าการเป็นผู้มีสติ นั่นก็คือ พระองค์ให้เราเป็นผู้เจริญสติปัฏฐานทั้งสี่นั่นเอง เห็นกายในกาย หรือเห็นเวทนาในเวทนา หรือเห็นจิตในจิต แล้วก็อันสุดท้ายคือเห็นธรรมในธรรม การที่เราเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่อย่างนี้อยู่ ก็ได้ชื่อว่าเราเป็นผู้มีสติ จากนั้นพระองค์ตรัสอีกว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้มีสัมปชัญญะเป็นอย่างไร ภิกษุในกรณีนี้ เวทนาเกิดขึ้นก็รู้แจ้ง ตั้งอยู่ก็รู้แจ้ง ดับไปก็รู้แจ้ง วิตกทั้งหลายเกิดขึ้นก็รู้แจ้ง ตั้งอยู่ก็รู้แจ้ง ดับไปก็รู้แจ้ง สัญญาเกิดขึ้นก็รู้แจ้ง ตั้งอยู่ก็รู้แจ้ง ดับไปก็รู้แจ้ง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้มีสัมปชัญญะเป็นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพึงเป็นผู้มีสติและสัมปชัญญะอยู่เถิด นี้เป็นคำสอนของเราสำหรับเธอทั้งหลาย การมีสัมปชัญญะในพระสูตรนี้กล่าวถึงว่า เวทนาคือความรู้สึกอันเป็นสุขหรือทุกข์ เกิดขึ้นกับเราเราก็รู้ ตั้งอยู่กับเราเราก็รู้ ความรู้สึกเหล่านี้หายไปจากเราเราก็รู้ วิตกก็คือความนึกคิด มีมาเราก็รู้ ตั้งอยู่ก็รู้ มันหายไปเราก็รู้ สัญญาคือความจำได้หรือการหมายรู้ เกิดขึ้นมาเราก็รู้ ตั้งอยู่เราก็รู้ ดับไปเราก็รู้ การที่เรารู้อยู่อย่างนี้นั่นน่ะคือเป็นผู้มีสัมปชัญญะ และเรามาดูนะพระองค์บอกว่านี้เป็นคำสอนของเราสำหรับเธอทั้งหลาย ดังนั้นพวกเราเองก็ต้องพยายามฝึกฝนให้เป็นผู้มีสติสัมปชัญญะให้ได้ สติก็คือการเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่ สัมปชัญญะในพระสูตรนี้ก็อย่างที่กล่าวไป เวทนาหรือความรู้สึกอันเป็นสุขบ้างทุกข์บ้าง ไม่ทุกข์ไม่สุขบ้าง วิตกคือความนึกคิด สัญญาคือความจำได้หมายรู้ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเราก็รู้ ก็เป็นเรื่องของ เวลา ความรู้สึก ความคิดเกิดขึ้นเราก็รู้ตั้งอยู่เราก็รู้ดับไปเราก็รู้ ลักษณะแบบนี้ก็ เป็นผู้มีสัมปชัญญะเหมือนกัน ซึ่ง จะทำได้ดีก็ต่อเมื่อเรานั่งภาวนา หรือเราปฏิบัติภาวนาอันนี้จะเห็นได้ดี